สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ GustgarGoodchannel นะครับผมวันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะแต่วันนี้เราจะมาทำ อะไรที่มันง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับผมไม่มือไม้ไม่เลอะนะฮะก็วันนี้เราจะมาติดตั้งตัวนี้ครับ นี่ เขาเรียกว่า ตัว โชค ค้ำฝากระโปรงหน้า ก็ วันนี้จะเป็นยังไงการติดตั้งจะเป็นยังไงนั้นตามผมไปดูกัน แต่วันนี้เขาบอกเลยว่าไม่ยากง่ายแล้วก็ ใช้ขันน็อตแค่ข้างละ3ตัวเท่านั้นเองเฮ้ยไม่ใช่เด็ข้างละ5ตัวเท่านั้นเองนี่นะครับ ก็เป็นชุดยกฝากระโปรงหน้ารถนะฮะยี่ห้อ Dumper Hood นะฮะยี่ห้อนี้ เขาบอกว่าไม่ต้องเจาะไม่ต้องเชื่อมตัวถังมีโชคอัพสเปคพิเศษทนต่ออุณหภูมิความร้อนสูงออกแบบคำนวณตามหลักวิศวกรรมเฉพาะรถแต่ละรุ่นนะฮะอันนี้สำหรับรุ่น ของ Isuzu mu7 โดยเฉพาะเลย Isuzu D-Max ก็ใส่ได้ เดี๋ยวเราจะต้องทำการถอดน็อตตัวนี้ออก1ตัว นะฮะแล้วก็ ตัวนี้อีกตัวนี้ นะฮะทั้งหมดก็เป็น1 2แล้วก็3เรามาดูอุปกรณ์ข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ข้างในก็จะมี โชค2อันนะครับ โชค ไอโชคตัวนี้เขาห้ามดึงนะฮะ ปล่อยมันมาแบบไหนก็ปล่อยมันธรรมชาติแบบนี้แหละ ห้ามดึงห้ามกด ให้มันอยู่แบบ อย่างนี้ เขาจะเขียนคำเตือนเอาไว้เห็นไหม ห้ามดึง นะฮะ แล้วก็ จะมีแผ่นเพจมาให้ ตัวนี้สำหรับยึดข้างล่าง ส่วนอันนี้ยึดข้างบน ให้มาอย่างละ2อัน2ฝั่ง โอเคเราไปดูกันว่า เราจะติดยังไงโอเคครับผมลองติดข้างหนึ่งแล้วไอ้ข้างนี้ผมยังไม่ได้บอกยังไม่มีวิธีในการติดให้ดูนะฮะแต่ผมจะติดมาเพื่อให้ทุกคนดูก่อนว่าติดแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะฮะ ก็ทุกอย่างแน่นหมดนะครับ เนี่ย ส่วนวิธีการติดตั้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันฝั่งนี้ดีกว่า ใช้กุญแจเบอร์10กับเบอร์12นะครับ ง่ายๆเลยอันนี้เป็นขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยาก ไม่เหมือนกับการที่เรา ทำไดสตาร์ทไดชาร์จครั้งที่แล้ว ไดสตาร์ทไม่ใช่ไดชาร์จไดสตาร์ทครั้งที่แล้วตัวนี้ก็ใส่ตรงนี้ นะส่วนอีกอันหนึ่ง ไอ้ตัวนี้เราก็จะใส่กันตรงนี้ นะ ก็ ตรงเนี้ย ใช้กุญแจเบอร์10ขัน ถ้าเป็นไปได้ตรงเนี้ย มันจะเวลาเราใส่ตรงนี้ก่อนอ่ะมันจะขันน็อตตัวนี้ขันน็อตด้านล่างได้ขันน็อตอันเนี้ยด้านในเนี้ยยากเพราะฉะนั้น นะฮะผมก็คือจะแนะนำว่า ให้ใส่ไปที่เพจตัวนี้ก่อนเลย ใส่น็อตอย่างนี้ไปก่อน มันอยู่ยังไงอย่างนี้ แล้วก็ใส่น็อตไป โอเคนะครับ มันก็อยู่อย่างนี้ใส่ไปอย่างนี้ก่อน ส่วนด้านบนเนี่ยไม่เป็นไรใส่ได้เลย ก็เดี๋ยวถอด การถอดน็อตตัวนี้นะครับพอเราถอดเสร็จแล้วฝากระโปรงเราจะทรุดลงเพราะนั้นเอามือ คอยค้ำฝากระโปรงเอาไว้หน่อย นะฮะ ยกมันไว้ เพราะบางทีแบบ มันกดลงไปข้างล่างเดี๋ยว ไปค้ำโดนกระจกเสียหมด หลังจากนั้นเราก็เอาเพจตัวนี้มา แล้วก็เอาก่อนนะ เราจับไว้อย่างนี้เอาใส่น็อตใส่ไว้แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ยกกระจกขึ้นมาหน่อยนึง เอ้ยไม่ใช่กระจกยกฝากระโปรงขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็ใส่ เรียบร้อยแล้ว ใส่ให้ครบ2ตัวนะครับ ขันน็อตทุกอย่างนะครับขันแค่พอประมาณ นะฮะเพราะ มันสามารถที่จะขาดได้ เราขันแค่พอประมาณพอตึงมือ หลังจากนั้นเราก็ขันตัวนี้ ตัวนี้ใช้เบอร์10 หลังจากนั้นเราก็ เอา โชคค้ำตัวนี้ใส่ครับ ใส่ลงไป ยังไม่ต้องขันแน่นเท่าไหร่นะครับเพื่อที่ จะได้มี พื้นเขาเรียกอะไร เพื่อที่จะสามารถที่จะขยับได้นิดหน่อยเพื่อให้มันเข้าล็อกนะฮะ ไม่ใช่เราต้องหันจากด้านนี้เข้าไปนะครับใส่จากด้านนี้เข้าไป มันจะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้ก็ใช้เบอร์12ขันเหมือนกัน แต่ต้องเป็นเบอร์12ที่เป็นกุญแจแหวนหรือปากตายใช้กุญแจปากตายขัน เพราะมันต้องแหย่ขันข้างใน หรือไม่ก็ใช้เบอร์14ขันตัวนอกตัวนี้ก็ได้14ขันตัวนี้ก็ได้ข้างในจะเป็นเบอร์12ข้างนอกตัวนี้จะเป็นเบอร์14นะส่วนตัวล่างเนี่ยใช้ เบอร์12ขันเท่านั้น เห็นนะครับใช้บล็อกเบอร์14เอ๊13เหรอ โอเคไม่ใช่14ครับ ตรงนี้ส่วนตัวนี้ก็ใช้เป็นกุญแจเบอร์13นะค่อยๆขันไป เอาแค่พอประมาณนะครับผมไม่ต้อง ถึงขนาดให้น็อตขาดนะ แน่น นะฮะส่วนตัวล่างตัวนี้ใช้เบอร์12แน่น โอเคนะครับหลังจากนั้นเราก็มาไล่น็อตกัน โอเค นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ทาจาระบีนิดนึง นะ ทาจาระบีตรงแกน ชักมันหน่อยเพื่อที่จะให้มันแบบ ลื่นไหลหน่อยไม่ต้องทาเยอะนะครับเอาแค่นิดๆหน่อยๆพอ ให้เป็นฟิล์ม แต่แล้วลองมาปิดดู ปึ๊บ แล้วจากนั้นพอเราเปิด ปุ๊บ มามันก็จะดีดขึ้นไปเองอย่างนี้เลยสวยงามไหมครับ หัน ยี่ห้อมันขึ้นมาหน่อย ยี่ห้อขันไม่ได้อีก ทำไมฝั่งนู้นหมุนได้วะ ลองดูฝั่งนี้สิ ฝั่งนี้หมุนได้ สวยๆเราลองดูได้หมุนหมุนไม่ได้ หมุนได้หมุนได้โอเค นี่ฮ่าเอา โลโก้มันขึ้นมาด้านบน สวยแล้ว ก็เป็นลักษณะนี้นะครับเรียบร้อยแล้ว การติดตั้งขาค้ำกระโปรงหน้า Isuzu mu7 นะ หุบลงมาก็ไม่มีค้ำอะไร นะ เห็นไหมไม่มีค้ำ เอาขึ้นก็ได้ โอเคนะครับหลังจากนี้เราก็ไม่ต้องใช้ขา ค้ำตัวนี้ละ ตัวนี้เราก็ใส่ไว้เฉยๆ นะฮะตัวนี้ก็จะได้ไม่หักเพราะส่วนมากตัวนี้มักจะหักเวลาเราใช้บ่อยๆตอนนี้ก็เรียบร้อย โอเค มาถอดแมสหน่อย โอเคนะครับตอนนี้ก็ติดตั้งขาค้ำกระโปรงหน้าของ Isuzu mu7 เป็นที่เรียบร้อยแล้วลักษณะการติดตั้งก็อย่างที่ทำไปนะครับผมมีกุญแจไม่กี่เบอร์เองมีเบอร์12เบอร์14นะเบอร์12เบอร์14เบอร์10นะครับผม3ตัวนะเป็นกุญแจปากตายสักอันหนึ่งเพื่อที่จะขันด้านในก็ คลิปนี้ อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับเป็นแค่ทำงานง่ายๆนะครับผมยังไงก็ ขอใครสนใจดูเป็นแบบอย่างได้ วิธีการสั่งซื้อก็ไม่ยากหาซื้อตามตลาดออนไลน์ได้หมดเลยมีหมดหลายราคา ส่วนการใช้งานความทนทาน ก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับว่าใครซื้อยี่ห้อตัวไหนมา อันนี้เพิ่งติดตั้งเพิ่งลองใช้ยังไม่รู้ว่าทนทานขนาดไหนแต่ลักษณะการใช้งานณตอนนี้นะครับด้านหลังนี่คือเปิดใช้งานได้ปกติการติดตั้งก็ไม่ยากสามารถทำเองได้ก็คลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะยังไงมีอะไรต่อไป เดี๋ยวมาทำให้ดูกันในคลิปต่อไป ฝากติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ